ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel สอเขาวุ่นสหพันธ์มวยไทยสั่งแบนทุกชาติที่ส่งแข่งกุน ขแมร์ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมันพักยก สอง สี่ ไม่ขอใช้ชื่อมวยไทยกลายเป็นประเด็นใหญ่ทันทีกับการที่ประเทศกัมพูชาเจ้าภาพจัดการแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ออกมาประกาศว่าจะไม่ขอใช้ชื่อมวยไทยในการแข่งขันหนนี้โดยจะใช้ชื่อว่ากุน ขแมร์ที่ถือเป็นกีฬาประจำชาติของพวกเขาแทน โดยวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการจัดซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ได้เผยข้อมูลว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นกุน ขแมร์อย่างแน่นอนเพื่อเป็นเกียรติแก่พวกเขาในฐานะเจ้าภาพส่งผลให้สหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ ไอ เอฟ เอ็ม เอ ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนชื่อเรียกในครั้งนี้เพราะตามระเบียบของสหพันธ์ซีเกมมีการระบุว่ากีฬามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งในซีเกมจะต้องใช้ชื่อมวยเท่านั้นแต่กติกาของกุน ขแมร์ก็ยังคงใช้กติกาเหมือนมวยไทยสมัครเล่นทุกอย่างมีการออกอาวุธเหมือนกันและชกในกำหนดสามยกแต่ทางกัมพูชาอ้างว่าเป็นต้นตำรับเดียวกับไทยซึ่งประเด็นนี้มีการถกเถียงกันมายาวนานว่าต้นกำเนิดของมวยไทยเป็นของใครเพราะทั้งสองชาติก็อ้างว่าเป็นผู้ริเริ่มศิลปะการต่อสู้นี้นอกจากนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันซีเกมจะทำการจัดการแข่งขันกันเองและไม่ให้ทางสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติเข้ามายุ่งเกี่ยวนั่นเท่ากับว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะไม่ได้รับการรับรองจากทางสหพันธ์กีฬานานาชาติและจะกลายเป็นเพียงแค่กีฬาพื้นบ้านของทางเจ้าภาพเท่านั้น งานนี้ทำให้สหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ ไอ เอฟ เอ็ม เอ ออกมาประกาศว่าหากชาติไหนส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันรายการดังกล่าวจะถูกแบนจากการแข่งขันที่องค์กรรับรองทั้ง World Game Asian Indoor และ Martial Arts Game รวมถึงมวยไทยชิงแชมป์โลกด้วยส่งผลให้ล่าสุดประเทศไทยจะไม่ขอส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นที่จะใช้ชื่อว่ากุน ขแมร์ที่พวกเขาตั้งเป้าบรรจุเอาไว้ที่ สิบเอ็ด เหรียญทองและถึงตอนนี้มีเพียงแค่ สาม ประเทศเท่านั้นที่จะส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันประกอบด้วยกัมพูชาลาวและเมียนมาสำหรับการแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม มหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ชนิดกีฬาซึ่งจะมีการประชุมของสหพันธ์ซีเกมอีกครั้งโดยแต่ละชนิดกีฬาต้องมีอย่างน้อย สี่ ชาติเข้าร่วมการแข่งขันถึงจะจัดได้